โยนเหรียญเข้าปากช้าง
นะเดี๋ยวแจกตามขนมกำลังนี้ครับตามกำลังนี่ใส่บาตรนี้ไว้นะครับ ก็เชิญได้ โน่นทำบุญอาหารแน่เขียนชื่อข้าวห้าสิบน้ำหนึ่งร้อยเขียนชื่อไว้บน
โอเค โห ตัวใหญ่มาก
โอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มาก
โอ้
ดูประตูให้อาหารปลา <laughs>
ให้ไก่ไก่
ว้าว
ให้คนฆ่าไปเลย
โห ใหญ่มาก อู้ อุโตมาตรงนี้เร็ว ใหญ่มาก
ไหนอ่ะ
เนี่ย โอ้
โอ้ยใหญ่จัง
<laughs> แอบดูปลา
โอ้
โอ้ ใหญ่มาก
ไหวด้วย
มับไปแล้ว อืม มับไปแล้ว มับ <laughs> โอ้ยโอ้ยระวังเจ็บไหม โอ
โอ้
้ ใหญ่มาก
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ดีเนาะเนี่ย ใต้สะพานเนี่ยดู ตัวใหญ่มากเลยออกมาลิง้ร้องไห้ตรงนี้ด้วย
โอ
อาหารปลาหม่ำหมดหรือยัง
ยัง เอาหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
เอาไหม
ขนมปังใช่ไหม
เอาไหม
ได้ครับขอบคุณ นี่ ว่าตัวไหนจะได้ละกินของเรา
อุ้ย
โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยแย่งกัน
ไอไหมไอไหม
ได้ ขอบคุณนะ บรรยากาศดีๆตรงนี้ ขอเป็นมหากุศล ในการให้ทาน ชีวิตสัตว์ คือปลาดุห้าตัว ขอปล่อยท่านทั้งหลาย ในเขตอภัยทาน ของวัดห้วยมงคลแห่งนี้ กำลังจะปล่อยปลาแล้วนะ
ว้าว จะมันทำไทยเหรอ เราอยู่โรงแรมกัน
ปีใหม่ก็วางไม่ได้มาไม่เป็นไรเยอะมากไม่เป็นไรได้ได้ทำบุญบ้านหลังแน่ปีใหม่ไม่ได้ใครที่รู้สมบูรณ์เห็นที่แต่ที่ได้ได้รวมสมบูรณ์ให้เจริญรุ่งเรืองก่อนหลังจากนั้นรุ่นอื่นว่าไปสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็หลวงปู่ทวดของวัดหมดแต่ถ้าชมพระรุ่นแรกวัดเดียวของเมืองไทยก็หลวงปู่ทวดตาสัญลักษณ์สกครับพระนามาภิไธยนี่คือรุ่นแรกปีสี่สี่นี่รุ่นหลังปีห้าศูนย์ครับแค่ห้าสิบบาทนั่นรุ่นแรกเริ่มด้วยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีสี่สี่